ไผ่หลิวมิสแกรนด์และชมพู่พรพรรณกัปตันทีมชาติไทยนำทีมรำบวงสรวงพญาศรีรสัตตาชาญ สมโภชพญาสัตนาครยิ่งใหญ่ไผ่หลิวมิสแกรนด์ สองพันยี่สิบสาม และชมพู่พรพรรณกัปตันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยหน่อเนื้อลูกนครพนมนำนางรำกว่า หนึ่งพัน คนรำบวงสรวงอย่างงดงาม วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ริมแม่น้ำโขงถนนสุนทรวิจิตรเขตเทศบาลเมืองนครพนมโดยจังหวัดนครพนมได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจัดพิธีบวงสรวงพญาศรีรสัตนาครนาคาธิบดีศรีสัตนาคบาดาลโดยถือเอาวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด คือวันที่ เจ็ด ถึง สิบสาม กรกฎาคม รวม เจ็ด วัน เจ็ด คืนเป็นวันสมโภชประจำทุกปีเพื่อส่งเสริมสนับสนุนและ อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ตลอดจนความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคที่คอยดูแลปกปักษาผู้คนในแถบลุ่มน้ำโขงรวมถึงองค์พระธาตุพนมมาตั้งแต่อดีต อีกทั้งเป็นการยกระดับเศรษฐกิจการค้าลงทุนและแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนครพนมให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นให้กลายเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงและรองรับเขตเศรษฐกิจพิเศษนครพนม ฤกษ์งามยามดีเวลา สิบห้านาฬิกานายสมชายวิทย์ดำรงอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมปัจจุบันเป็นประธานมูลนิธิพญาศรีสัตนานประกอบพิธีบวงสรวงบอกกล่าวแก่องค์พญานาคจากนั้นพราหมณ์อ่านองค์การอัญเชิญเทพบูบูชาชกเซอร์และก็มาเข้าสู่พิธีสงฆ์ถือเป็นการเปิดงานสมโภชองค์พญาศรีสัตตนาคราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างเป็นทางการ ต่อจากนั้นเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีได้ตั้งขบวนแห่เครื่องบูชาบนถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข ยี่สิบสอง นิตโย โดยมีนักท่องเที่ยวประชาชนมาจับจองพื้นที่รอชมพิธีแห่อย่างเนืองแน่นสำหรับปีนี้ได้มีความแตกต่างเกิดขึ้นกล่าวคือไม่มีการจ้างศิลปินดาราชื่อดังมาเป็นนางรำเหมือนเช่นทุกปีที่ผ่านมาแต่เปิดรับผู้มีชื่อเสียงที่มีความศรัทธาต่อองค์พญาศรีสัตนาครมาร่วมรำซึ่งได้นางรำที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขชาวนครพนมโดยกำเนิดคือน้องไผ่หลิวกมลวลัยประจักษ์รัตนกุลมิสแกรนด์นครพนม สองพันยี่สิบสาม และมือเซตตัวเก่งของไทยน้องชมพู่พรพรรณ เกิดปราด กัปตัน วอลเลย์บอลทีมชาติไทยเป็นนางรำบวงสรวงต้นรวมกับนางรำทั้ง สิบสอง อำเภอจำนวน เก้า ชนเผ่าประกอบด้วย หนึ่ง ไทยย้อ ย้อ สอง ไทยแสก สาม ผู้ไทย ผู้ไทย สี่ เผ่ากะเลิง ห้า ไทยขา หก ไทยกวน เจ็ด เผ่าไทยโซ่ แปด ไทยอีสาน เก้า ไทยตาดและ สอง ชั่วชาติได้แก่ หนึ่ง จีน สอง เวียดนามตลอดจนพี่น้องชาวสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและประชาชนจังหวัดต่างๆที่ยื่นความจำนงร่วมรำบวงสรวงโดยในการรำปีนี้ยังมีการประพันธ์เพลงรำบวงสรวงขึ้นมาใหม่ด้วย ทั้งนี้การรำบวงสรวงพญาตรีสัตนาคราชของชาวจังหวัดนครพนมมีเอกลักษณ์และอัตลักษณ์เฉพาะถิ่นเพื่อแสดงให้ประชาชนทั่วไปตลอดจนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมได้เห็นถึงความงดงามของศิลปวัฒนธรรมที่สืบทอดต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นนอกจากนี้ยังมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยลุ่มแม่น้ำโขงการแสดงวงดนตรีพื้นเมืองมหกรรมซุ้มอาหารโรงทานและการจำหน่ายสินค้าดีสินค้าเด่นของแต่ละชุมชน นอกจากนี้เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีมีการแสดงบินโดรนจากสถาบันพระปกเกล้าจำนวน ห้าร้อย ลำเหนือกลางลำแม่น้ำโขงที่ได้แปลอักษรและภาพสัญลักษณ์สำคัญต่างๆของจังหวัดนครพนมซึ่งจัดให้มีการแสดงบินโดรนด้วยกันทั้งสิ้นสองวันขณะเดียวกันก็ยังมีการแสดงโขนที่เป็นศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทย มีความสง่างามอลังการและอ่อนช้อยของท่วงท่ารำตามแบบละครในมาจัดแสดงให้ผู้ที่มาร่วมงานได้รับชมศึกษาและเรียนรู้ศิลปะที่เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยที่พร้อมก้าวไปสู่สายตานานาชาติ พญาศรีสัตนาคประชาศิลป์อยู่ริมแม่น้ำโขงมีทั้งหมดเจ็ดเศียรสร้างด้วยทองเหลืองทั้งองค์สูง สิบจุดเก้าศูนย์ เมตรน้ำหนักรวมเก้าตันถือเป็นพญานาคหนึ่งเดียวในโลกที่ไม่เหมือนที่ใดเพราะที่พระศอมีสร้อยสังวาลที่นำเอาสัญลักษณ์เหนือซุ้มประตูองค์พระธาตุพนมมาสวมคล้องไว้แสดงถึงพญานาคที่มีความผูกพันเชื่อมโยงพิทักษ์ปกปักรักษาองค์พระธาตุพนมตามตำนานที่กล่าวขานสืบมานานชั่วสงไขย